มันยัง <laughs> กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะเป็นหนาสนิงอยู่บ่สนิงฮ้อนแดดเนาะตอนทวีก็ใส่แต่หมวกอันนี้ใกล้สิฮอดในเมืองเลยสนิงก็ใส่กันนอกเข้ามา มันฮ้อนเนาะพี่น้องแดดมันส่องมันแหม เพราะว่าตุ้งข้องก็สิสุกพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดสวรรค์เอ้ยนาตาลีเฮ็ดขากเฮ็ดแน่
นี่เด้นี่
เบิ่งหน่อยกว่า
บางได้ มาเบิ่งเมื่อฉันให้เบิ่งกันเคล็ดลับเคล็ดลับกันแดด
เยนนิ้งใส่เข้าไปแล้วใบคูณใบหนึ่งสองใบ
อันลัง แฮม แฮมมันแฮมลังตีนเอาไปคูณหยัดใส่ ยัดใส่ ฮะ
เอาไปคูณใส่พี่น้องกันฮ้อนได้อยู่ได้
ไปคูณใส่ถุงเท้า
ฮ้อน ฮอดบ้านยังละเอื้อยนี่เนาะ ใกล้
จากบ้าน
ใกล้จะฮอดแล้ว
ใกล้แล้วฮอด
ใกล้จะฮอดแล้วเนาะพี่น้อง อันจอดผักในห่มเนาะพี่น้องเนาะจากจากบ้านเอียง บ่ได้เบิ่งฮอดบ้านฮอดป้ายมัน
ย่านรถระเบิดตีนฮ้อนๆ
เออผักผักโหลดมันแดดเนาะพี่น้องเนาะ
ไปลงไปหาเผาใส่กระเจ้า
ปะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาในเมืองมานี่ ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าสิเลาะไปฮอดไสเนาะ
อัน บ้านนอก บ้านนอกที่เขาเมืองค่ะ
เบิ่งในบ้านนอกที่เขาเมืองจักบ่จักหมวกจักกุ๊บ
นอกที่เขาเมือง
โอเคเนาะพี่น้อง
จะสิเป็นจังไดค่ะ
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังขับตัวเมืองเนาะ กำลังเริ่ม ทางมันจะเพลงค่ะ
ใช่
จ้า
นี่ ใหญ่
เขาเอิ้นหยังอันนี้นะ เชเอิงใหญ่บ่
จะถามคนเบิ่งทาง
ทางใดพี่
จะเบิ่งทางจะถามคอย
เบิ่งรถ
เออใช่นิ้วทาง
จ้าพี่น้อง เอื้อยเพิ่นมาหลินพามาหลิน เพิ่นขายกาแฟบดีเพิ่นก็เลยชวนเขามาในเมือง ไปเลาะหลินเนาะเพิ่นว่า เงินกับบ่มีดอกพี่น้องกินข้าวมาเรียบร้อย ถือปลาแดกมานำตัวหนึ่งเผื่อหิวนำทาง ถือปลาแดกมานำตัวหนึ่ง น้ำประขวดว่าลืมถือน้ำนะพี่ ลืมฟังนะพี่น้อง ชีวิตในเมืองพี่น้องเอ้ยขี่แต่รถ ทำงาน บ่คือบ้านเฮาเด้อ บ่คือบ้านมันคูนบ้านนอกเฮาเด้อ เพิ่นว่าเซ็งๆขายกาแฟบ่ได้จักแก้วมื้อนี้เพิ่นว่า เขาในเมืองเขาสวรรค์ไปเพิ่นว่าไปเลาะลิ เดินมานำ
ออกเรือนจังโมงมันมีจังโมง
ออกจากเรือนก็ประมาณสองโมงแหละ ป่วงพี่น้องเอ้ยออกกับป่วงตอนเที่ยงเอาก็ได้ เลือดฉุดฉีดดีเนาะมันเดดเลือดลมไหล ไหลดี ตลาดนะคะไปทางใดพี่
ไม่รู้ยังไงของไป
ของขายบุรุษพี่น้อง รถกระลาย พี่สิพาลงของป่ะเนี่ย
อ๋อไปเที่ยวเนาะ
ผู้ขับรถ
เขาดูตา กันโอ้โหพี่น้อง
บ่เคยขับรถในเมืองสิ
ระยะอ่า ระยะกันระยะกันเอามาโดนทาง ทางหาได้ดี
อืม
ทางหาคือ
มาฮอดเลยเด้อพี่น้องนะจอดรถไปหันเนาะ ฮอดตลาดแล้วเลาะไปเลาะมาก็ได้ มาเข้าตลาดเบิ่งก่อนจักหน่อย หูจนผับเบิดเลย
โอเคไปเลย
หึ ของกินของอยากบ่อึด อืมตอนบักเล่นเลย กินบดนี้คือสิขาวเลย ตลาดสวรรค์เด้อจ้านี่นะ ตลาดสวรรค์อันนี้ โซนโซนของกิน
ไปยัง
อืมทางนั้นมันยังเนาะมีแต่เศษได้พี่จ้ะ หมอกพริกบักเขือบักเออมีบัดสารพัดอย่าง ไปทางไหนพี่ มันแม่นมองเขาบ่ มองจอดรถนะพี่น้องรถตุกตุกติ๊กติ๊ก เอ้ยเพิ่นอยากกินตะเลียงอันนี้บ่เอ้ย ข้อยกินบ่ได้เย็นนะคอยคันคอ
อ๋อ
กินแล้วแม่พี่นะ
อยากกินน้ำปั่นที่จังซี่
มาพี่จ้ะ
ถ้ากินน้ำปั่น
ยายนิ้งอยากได้กระเป๋า เดี๋ยวสิเลาะไปโซนกระเป๋า
ก็คือบุกินมันเราจุกที่ดัง
โยนี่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 
อย่าลืมลืม
<laughs> สวยๆงามๆจ้า อันยังพี่อันนี้นะ ข้าวจี่เด้อจ้า ข้าวโพด เลาะไปเรื่อยๆในตลาดนี่ล่ะ อยากมีเงินเด้ พี่ อยากมีเงินหลายๆได้ซื้อเอาซื้อเอา
กระเป๋าเนาะ
ซึ่งนี่เนาะกระเป๋าเสื้อผ้าเนาะ
อืมเข้าไปนี่แหละ
อืม ยาสูบ ยาห้ามเนาะ เมาแบบเมาแบบบ่เมามีเบิดเลย อืมเสื้อผ้างามพี่ ตัวของสวยๆงามๆ ได้พี่กระเป๋า
นี่กระเป๋า
ไปค่ะไปดู
แบบนี้บ่ เอาไปได้
ตัวไรงามพี่
นี่ดิ
ป้า
ซื้อหยังเนาะเอ้ย
ที่ผู้ชายผู้ชายได้เป็นสองสามคนคุณบ่
อย่าได้เป้าหยัง อย่าได้เป้าหยังถามเบิ่ง
กระเป๋าผ้านี่ละ
เป้าพายแบบใดนี่เข้าเบิ่งข้างในก็ได้ ใครใส่จะบ่
อืม
เข้าไปเบิ่งไหม
เขาข้างในเป็นสิเบิ่งอื่นเขาโลด
ไปเบิ่งเอาโลด
มาพี่พี่
เขาเบิ่งข้างในก่อน จะบ่เอาบ่
ใครใส่จะบ่
คอยนี้
จะได้เป้าพายหรือเป้าเป้
แบบพายนะนะ
พายพายไปได้เป็นหิวได้พายได้บ่ได้บ่ เป็นบ่ได้บ่จะว่า
หัวนี่อะไรแบบ
ตัวนี้นะ เป็นหนังเลยจะได้ตัวราคาประมาณเท่าใด
อืม
เลขคะแนนแบบนี้ก็บ่แพงมีแต่ห้าร้อยแต่หนังดีคือกันงาม
ขอเอาบ่แพงแห้งนะคอยนะ
หิวได้พายได้
ประมาณสองสามร้อย
จะเลือกก่อน
มีเยอะ
มีอยู่
แถวใดละ
จะมักบ่ชาแนลมักบ่ งามเป๋าชาแนล
พี่ไปได้งามนะพี่
ตัวนี้ก็งามเลยเจ้าคือบ่เอาใส่แบบ แบบนี้มีมีหลายสีอยู่ งามผู้ที่ใส่ นี่มันมีสีหยังก็มี
พี่ พี่ว่าจักแหละเพราะว่า
เจ้าเลือกเอาโลด จะมักบ่เลยใส่ได้ งาม
อืมเขาบอกมักมันใหญ่โพดคือว่า
บ่มักมันใหญ่หาตัวน้อยก็ได้
แบบนี้เด้อจ้ะ
แม่นบ่แบบนั้นมันมาใหม่เด้
แพงบ่
อืมราคาเดียวกับตัวนั้นมักก็สิลดให้อยู่
ไม่ข้างหลังค่ะแวว
คอยเอาบ่เกินสองสามร้อยนะ
สองสามร้อยนี่ได้แบบนั้นจะมักบ่ สามร้อยห้าสิบก็ได้เลยนะ
อืม
เอาสามร้อยก็ได้
มันหนัก
อืม มีสายยาวตัวนี้พายาวก็ได้ กับตัวนี้ก็คะแนนจะมักอะไรน้ำสี่ร้อยปลายก็ได้ ขายรุดให้เจ้าได้ค่ะเป็นหนังรุ่นดีมาใหม่
เปิดมันดูข้างใน
เปิดก็งามได้ตัวนี้มันหากะมาเด้หนังดีมันบ่ลอก เขาขายคนอื่นเขาก็ขายแปดเก้าร้อยคือกัน ตัวนี้ลายรุดให้เจ้าได้บอลเสืองเงินกับมีอยู่นี่
<laughs> ผ่อนเชื่องเงิน <laughs> โอ้ย
บอลเสืองเงินใดนี่เด้ ในสีมันมีครบสีจะเลือกเอาโลด อันนี้หาลายมาใหม่เบิดได้หมดอันนี้ค่ะเกรดเอเลยได้
ข้างนะเอ้ย
อืม
มาเบิ่งดูมองเชื่องเงินก็มี
อืมบอลเสืองเงินกันนี่ งามจะเอาแบบนี้ก็ได้สั่นตัวไฟ นี่ได้นี่ มันงามได้แบบนี้กะ หนังมันดีจะจับมึงโลด ขายให้เจ้าบ่ได้แพงนะอือ
จักแล้วบ่เคยซื้อเลยแบบนี้
บ่เคยซื้อก็ซื้อแล้วแหละขายให้เจ้าก็ถือได้หนังดีเลย
แบบนี้แพงวะ
ตัวนั้นเก้าร้อยเลยน้ำแปดร้อยห้าสิบก็ได้
คุณน่ะ
จะมักก็ก็เอา
จะตกแฟงๆ
บ่สิรุดอยู่จะมักก็สิรุดให้จะมักบ่ มักบ่เลย จะมักแบบนี้บ่ หนังมันบ่ลอกดีมันใส่ทนเนี่ยจะเบิ่งลม มันดีเลย นี่ มีสายยาวสายยาวก็ได้ พายาวไปสั่นได้ มากก็สิรุดให้ ซื้อแล้วนะเงินบ่อึดเนาะ
โอ้ยเว้ากว่า
อืมจะเบิ่งโลดหนังมันอีกจับเบิ่ง
มาสวรรค์จนบ่กินหยังเงินบ่อึด
นี่ โอ้ย สเมนอึดเนาะ
สายมันเท่านี้
มีขายาวขายาวก็ได้ นี่ ขายาวได้นี่งามเดนางเกรดเอมันสิมาแบบนี้สายมันเห็นบ่
ตั้งว่าเก้าร้อยเขาว่าประมาณสองสามร้อยได้
ตัวนี้ลายให้เจ้านี่สี่ร้อย
มันสิบ่ได้เลย
สี่ร้อยก็ได้ตัวนี้ลายให้ ไม่ได้ขายแพงตัวนี้จะมักบ่เลยมัก
งบขึ้นน้อยแท้เนาะ
มักสิรุดให้เจ้าอีกก็ได้จะมักบ่จะเลือกเบิ่งตัวจะมักก่อนก็ได้
ได้แล้วพี่น้องเลือกไปเลือกมาเอาสีนี่
อืม
เขาเจ้าว่างามบ่ได้งาม ตัวเองน่ะบ่จักลายที่เอาเพิ่นว่างามแล้วก็เอาเนาะพี่น้องเนาะโอเค
งามเลยแหละ อืม อืม
เงินกระจายเลยใส่ถุงให้แน่สาว
อืมจ่ายเรียบร้อยเก้าร้อยบาทเบาๆ เบากระเป๋าเลย
เมื่อจนสิบ่ฮอดเทือน
อืม
มันเบาแฮงขอบใจ
ใจเด้อ
พี่สิเอายังพี่นะ พี่ ข้อยอยากหัวพี่ เจนะจนได้เอาไปตรง <laughs> ชนนอก เจฮอนมารถมอเตอร์ไซค์
เอาน้ำโหลดแต่มันเองไปน้ำโหลด
ปะซ่อนออกไปนี่ พี่ ของคนขายต่อไปต่อมานะเอาไปมานั้นเท่าไรก็ขาย ลดลงลดลง
ได้ยังบ่เนาะกระเป๋าบ่
ได้แล้ว
ยังมาเบิ่งก่อน
อุ้ย อยากได้เด้อพี่พี่นะแนวยืดผมนะพี่
แนวรีดผมนี่เด้
เงินดิ
คอยคอยท่วงซื่อๆ <laughs> คอยเบิดเงินแล้ว <laughs> อุ้ยเงินซื้อ
ยานะอยากได้ของดี
โดยโดย อันเอิ้นให้พี่เบิ่งซื่อ
ไปดีพี่น้องเมื่อแล้ว
อืมเครื่องขายเยอะแยะพี่น้องอุ้ย
ที่ซื้อขาย
อยากได้เด้มีแต่แนวอยากได้ชิ้นกับมีแต่อันงามๆ พื้นเท่าไรบ่แบบนี้นะ โอ้ สี่ร้อยพี่ไปก่อน <laughs> อุ้ยไปหา สินจะบันงามแต่อันนี้นะ พื้นงามๆ
เดียว
ขี่รถหาหาน้ำปั่นเด้อพี่น้อง
อืม พูดไป
<coughs>
โบนี่ละวะ
เมื่อวันใด
คิวนี่แหละจะมาโลดเด้อ เออตนาเลยได้ตนาของกันนั่นตลาด
อ๋อยังบ่
เอาน้ำนะ
เอ้ยสิซื้อน้ำเอ้ยฮอด ขวดเท่าได้น้ำหัวเสือเนี่ยนะ
ขวดหนึ่งสี่พัน เอาไปเย็นบ่
มาโลด
บ่
เดี๋ยวกันเนาะ
ฮะ
มักน้อยได้อีกแล้ว
ได้ใหม่แล้วก็เขาจะขายได้เขาข่าวว่าขายให้ ขายบ่ได้เขาบอกบอก
ก็สิบ่ได้แล้วจะเป็นปวกเนาะมันเป็นฟอง
แม่น มันมันเฮาเฮาเมื่อคืนนี้อะไร
มันอากาศ
เจ้าบ่เปิดพามเราจะหน่อยได้ให้ร่มเข่าอันที
เฮาเมื่อคืนนี่แหละน้ำก้อนเบิดแล้วใส่อยู่ดอกเขาว่านะเขาเลยขี้ข้านแล้วน้ำก้อนซื้อน้ำก้อนมาใส่ ยาอะไรออก
หาน้ำปั่นหาได้ใช้ก็บ่เห็น
เงินบาทเท่าใด
เจ็ดพัน
เงินบาท
ร้อยหนึ่งบ่เรื่อยห้าบาท
บ่
ห้าบาทพอดี
อ่ะอ่ะเอาน้ำหัวใจก่อนนะก่อน
หัวเสือ
เอาตัวเย็นนั่นแหละ
บ่มีเด้บ่มีถุงหิวบ่
เออใส่ถุง
<laughs>
เอาถุง
บ่ได้ตัวขายบ่บ่ได้คือบ่ได้ลูก นั่งเลยเด้อ
ใส่ถุงให้กันนะก็สิหิวลงไปกินอยู่อันอันนะพุ
นั่งบ่
พี่อยากนั่งบ่
เลยได้อยากนั่งนั่งจอดได้รถนี่เอาขึ้นข้างเลย
นั่งลงคลิปจังหน่อยบ่
จอดแล้ว ลงฝากก็ได้
นั่งลงคลิปจังหน่อยจังไป
อืมอืมกินกินน้ำแล้วจังไป
อืม
โดยโอเคจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วว่าเอาโหลดขึ้นเทิงแล้วว่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงรถก่อน
ข้างฟังคือนั่ง จอดลงมาแล้วนี่แล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวหนิงบ้านนาในเด้อพี่น้อง คิวรถนะพี่น้องคิวรถสวรรค์สิไปใส่กันมานี่เนาะ นี่แหละ
กินน้ำ
ว่าสิเมื่อบ้านเฮือนคูนหรือลงใต้ขึ้นเหนือกับมาเนาะพี่น้องเนาะมาในวางนี้
ยันเรือมาล้ายมาขึ้นเรือชงน้อย
คิวขามไทยจะอยู่วางหนึ่งอีกโอเคเนาะพี่น้องบ๊ายบาย หลังจากที่ลาพี่น้องไปแล้วกับ เป็นนาตาลีพานขี่รถลงมาแคมป์ของเนาะพี่น้องก็อยากให้เบิ่งงานบรรยากาศแคมป์ของ สวยงามๆด้วยจ้าแสงมัน แสงมันสะท้อนมาแฮงเนาะ จ้า สวยงามจ้า เฮือนแพเมืองฟ้า ร้านอาหารนะพี่น้องเฮือนแพเมืองฟ้า อยู่สวรรค์ สวยงาม โอ้ยบรรยากาศดีๆเย็นๆมานั่งกินข้าวมาอยู่นี่คุมือคือสิบ่เฒ่าเลย โอเคเนาะพี่น้องลาพี่น้องไปถึงแล้วได้อบัดนี้ <laughs> ตะลีกำลังกับป้ออยู่ผู้เดียวอยู่ตาม